กอเอ๋ย กอไก่ ថាមើល
กอไก่อะไรแล้ว
คอขวดของเรา
กอปากไทยนะ
คอคนขึงขัง
คอกากา
ขอยจับเอาไว้ งองูใจกล้า
ชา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 
ฉอฉิ่งตีดัง
ชอช้าง
ซอโซ่ล่ามที
กอคอคอก
ยอผู้หญิงโสภา
ปะปะลาลา
ตอประตักหุนหัน
กอกอกอบลง
ทอนางมณโฑหน้าขาว
ตอพระธาตุดอนย่อง
ณอเณรไม่มอง
เจ็ดเจ็ดได้ตั้งหนึ่ง
ตอเต่าหลังตุง
เจ็ดต้องแปด
ทอทหารอดทน
เจ็ดต้องก็ก็เริ่ม
นอหนูฝักใฝ่
พอปาปาทับ ปาปาแต่กอมพอพึ่งดำหรอก
ฝอฝาทนทาน
นะปอ
ฝอฝาทนทาน
มอมอยา
ฝอฝาทนทาน អីទៀត
มอยาหมอ
พอพานวางตั้ง
ตะปันสะอาดดัง
พอสำเภากางใบ
ตะปันสะอาดดังวะ เออ
พอสำเภากางใบ ហើយអីទៀត มอม้าคึกคัก
ตัวยักษ์
เขี้ยวใหญ่ปะ
ตัวลูกไป
รอเรือพายไป អីទៀត
ยอเรือไต่เต่า
วอแหวนลงยา
ตะกะยา
เงียบเหงา
ตะกะยา
หนวดยาว
ตะกะเทือ
ดาวคะนอง
ฮ่าฮ่า
ใส่ผ้า
ตะกะยา
พาพยอง
อ่าน
เนืองนอง
นอนก
ต่อโต้ เอ หนึ่ง หนึ่งวะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม กอไก่ทำไมมาเนี่ย กอไก่ทำไมมา กอเอ๋ย กอไก่ នាងមិនយាយវើយ។